นั่งรอแม่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยวแม่ไปคุยกับครูพี่แก้มก่อนนะ
แม่หนูซื้อขนมมาให้ด้วย
The shapes are three cylinder, pyramid, cuboid, and this one is a cube. And what can you say about this shape? I don't know. This shape is called the three D geometric shapes.
เป็นไงพี่ฝน หน้าบูดหน้าเบี้ยวกับตูดลิงเลย
รอนานปะแม่ไปไหนอะ
แม่ไปธุระเดี๋ยวก็คงมาแล้ว ทำไมพี่ฝนมาไวจังอะปกติมาช้า
แอบหนีก่อนครูปล่อยอะมันเบื่อ
พี่ทำงี้ได้ไงอะถ้าแม่รู้โกรธตายเลยอะ
อ่านอะไรอะตรงนี้ อืมก็เมื่อกี้อะอาจารย์ฟิลิปปินส์มาสอนวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษพี่อะฟังไม่รู้เรื่องขนาดครูไทยพูดไทยเขียนไทยพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วว่าเป็นอังกฤษเนี่ยพี่จะรู้เรื่องไหมล่ะ <sighs> มีหวังเกรดตกแม่ด่าอีกแน่เลย ไม่เข้าใจเลยทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ปรึกษาก่อนเลยแล้วแบบนี้จะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไง
พี่พี่ฝนโรงเรียนหนูก็มีครูมาสอนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะ
มันคนละบริบทกันนะพิมพ์เนี่ยเป็นคณิตศาสตร์นะเป็นวิชาสากลครูไทยครูฝรั่งก็สอนได้แต่เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะ
แต่เทอมที่แล้วครูไทยก็สอนพี่ฝนก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ก็หากมีครูต่างชาติมาสอนแล้วพี่จะเข้าใจงั้นเหรอ
น่าสิพี่ฝนยิ่งเรียนรู้ช้าอยู่ด้วย เป็นไรพี่ฝน
เห็นที่มาปลายคะแนนไหมพิมพ์นั่นน่ะ
ทำไมเหรอ พี่เขาน่ารักเนาะพูดภาษาอังกฤษป๋อเลย
พี่ว่ามีเรื่องสนุกสนุกทำแล้วล่ะ
ทำไรเหรอ
This color is red, blue, and orange. Art has many colors. We have violet, we have red. Okay, this art we call the three geometric shapes. The obscure.
ครูพี่ว่าสวยจัง
พี่วาดรูปอะไรอะ
วาดรูปทรงเนี่ยเนี่ยรู้ไหมอาจารย์ฟิลิปปินส์คนนี้นะนอกจากจะเก่งคณิตศาสตร์แล้ว ยังวาดรูปเก่งอีกต่างหากพี่ก็เลยมาขอคำปรึกษาจากท่านน่ะ
หนูก็เรียนกับครูเขาค่ะพี่
พี่เห็นน้องสองคนทุกวันตอนเย็นเป็นพี่น้องกันเหรอจ๊ะ
ค่ะ นี่น้องพิมพ์เป็นน้องสาวแท้ๆของหนู ปีหน้าก็จะมาเรียนโรงเรียนนี้แล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วสีฟ้านะจ๊ะน้องพิมพ์งั้นพี่ขอตัวก่อนนะสวัสดี
Hello, do you want to speak Thai?
Hi, yes, I want.
Okay, please speak follow me นะ
Okay.
อะไรพิมพ์
ไอ้บ้า
Aiba. What does it mean?
It mean hello.
Oh, hello. Okay.
ซ่านักหรือไง
Sanak nungkrungay.
It mean how are you?
Oh, how are you? Okay.
หน้าโง่
Nango. What does it mean?
It mean I'm fine.
Okay, I'm fine.
แล้วก็จะรีบไปเลี้ยงควายหรือไง
Chiripi pangkunay.
Yes.
What does it mean?
หืม
It mean thank you.
Oh, thank you. Okay.
Practice นะ
Okay, I will practice. Thank you.
You are welcome.
Sanak lungay. Nango.
ปะพิมพ์กลับบ้านดีกว่า นี่เย็นละ
ไป เดี๋ยวแม่ว่า
จะไปไหนสองแสบ
หาเรื่องนะพี่แก้ม หนูจะไปเรียน
ก็พวกเธอสอนครูพูดคำหยาบอะ
What happened?
They are not sincere to you. They teach you the rude word.
Oh,
นี่พวกเธอสอนเขาว่าอะไรกันบ้างเนี่ย
ไอ้บ้า
Crazy.
oh my God.
ซ่านักอยู่ไง
Are you naughty?
Ow.
หน้าโง่
Stupid.
Oh.
นี่พวกเธอรู้ไหมว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะ
ไม่รู้
ไม่
ยังจะมาเล่นลิ้นอีกนะ พี่อุตส่าห์สอน
มันจะดีเหรอพี่ฝน
ดีสิ สนุกดี
หากครูนำเอาคำที่เราสอนไปบอกเพื่อนคนอื่นมันจะไม่ดีนะพี่
อืม นั่นสิเนาะ ก็ดีสิ เป็นการตอบแทนที่ทำให้เราเกรดตกเราจะได้หนีกลับประเทศเร็ว
แล้วถ้าหากเขาไปประเทศเขาแล้วไปเล่าเรื่องให้เพื่อนๆที่ประเทศเขาฟังชื่อเสียงประเทศเรามันจะเสียหายนะพี่
ๆอืมนั่น
น้องสองคนชื่ออะไรจ๊ะ เห็นมานั่งตรงนี้ทุกวันเลย
พี่ฝนพี่เขาได้ยินเรื่องที่เราคุยกันหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
พี่มาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะ
แล้วน้องสองคนชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อชื่อฝนค่ะส่วนนี่
ชื่อพิมพ์ค่ะ เป็นน้องของพี่ฝนเอง พี่ฝนเขาชอบพี่แก้มค่ะ
รู้จักพี่ด้วยเหรอเนี่ย
ก็พี่เป็นประธานนักเรียนไง ใครๆก็รู้จักพี่ แล้วพี่ฝนนะคะเล่าเรื่องพี่แก้มให้หนูฟังทุกวัน พี่ฝนยังบอกหนูเลยว่าพี่แก้มเป็นไอดอลของเขา
ตายจริงขอบใจนะจ๊ะ เอางี้นะน้องๆ พี่ขอแรงน้องสองคนหน่อยได้ไหมช่วยดูแลคุณครูให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
Hi.
ฮัลโหล
Hi.
น้องๆ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คุณครูใจดีมากเลย ครูเล่นได้ตามสบายนะจ๊ะ งั้นพี่ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
How are you today?
ค่ะ I'm fine.
Okay. Did you study your lesson?
Oh yes yes.
Okay, that's really good.
Oh, I have a problem to ask you.
Okay, what's that your problem?
Uh, I I don't understand about it. Can you
Oh, okay. Pyramid, sphere, cube, then cuboid, and then this one is a
ครูคุยสนุกมากเลยค่ะ
ครูสอนหนูวาดรูปด้วยค่ะ ครูสอนพูดภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวเอง
เห็นไหมจ๊ะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องไวยากรณ์หรอก พูดไปเดี๋ยวก็เก่งเองแหละ
ค่ะ
Bye bye.
บาย
See you again next time.
วันนี้สนุกจังวันนี้สนุกจังเลยเนาะพิมพ์
ครูใจดีเนาะ
ใช่
ดูเหมือนครูประทับใจตัวเราทั้งสองคนเลย
จริงดิ งั้นเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมตัวเข้าสู่สมาคมอาเซียนแล้วสิ
เดินทางโดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าวสองคนมานี่หน่อยเร็วลูกแล้วมานี่เร็ว มา
แม่เรียกนี่ป่ะไปครับ